อยากไปนั่งจ้องตาทั้งชีวิตคิดยังไงอะ
君の虜に。
เนี่ยพี่อีกอะ พี่ห้ามแกล้งผม
เซนคิดว่าเซนเป็นคนลำเอียงไหมอะ
ผมน่าจะเอียงซ้ายมั้ง <laughs> พี่ถามผมเองอะ
เซนถอดเสื้อได้ไหมคะ
ได้ครับ
จัดเลยค่ะ
What you wanna do now? Should we head back to my place?
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เจอกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะผู้ชายวันนี้ที่เตรียมมานะคะเขินเก่งมากคือแบบลองคุยคร่าวๆกับเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเขินไปด้วยอ่ะเขินแบบเขินจนตัวบิดตัวม้วนไปเลยอ่ะคือเขาน่ารักนะคะเพราะว่าไปเจอโดยบังเอิญในโซเชียลนะคะเราก็เข้าไปส่อง ไอ จี Facebook ก็มีความรู้สึกว่าคนเนี้ยเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ความเขินเราก็เลยจะมาลองแบบว่าให้เขาเขินๆออกกล้องแล้วก็ลองคุยดูนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวค่ะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อยู่แน่นอนนะคะเจอกับเขาเลยดีกว่าเนาะนี่เลยสวัสดีค่ะ
ครับ
นี
สวัสดีครับ
่
อันนี้เขินแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขินอะไรเขินอะไรเอาจริงอันนี้ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเซนครับ
ทำไมต้องชื่อเซนด้วยมีความหมายอื่นไหม
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ชื่อเซนพี่เปลี่ยนชื่อมาตอนแรกชื่อชื่อสวงพี่
แปลว่าอะไรซวง
ผู้ยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างอะ
แล้วใหญ่ไหม
หล่อ
เซนเป็นคนที่ไหนคะตอนนี้
อยู่นครปฐมครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ยี่สิบหก
ห่างกันแค่ปีเดียวเองนะรู้เปล่า
พี่อายุเท่าไหร่อะเจ็ดเหรอจริงปะเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด จริง
ได้อยู่
เกลียดคำว่าได้อยู่เราได้ไหมอ่ะ
เขิน
เขินอะไร เขินอะไรนักหนาเนี่ย เซนสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
ผิดค่ะที่มีให้เลือกหกเจ็ดหรือว่าแปด
เก้าได้พี่ของผมอะ
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่คะห้าสี่ห้าหกหรือว่าห้าแปด
ของผมห้าสองเองดิพี่
กลับบ้านไปเลยค่ะกลับบ้านไปเลยเซนคะวันนี้มารู้จักกันหน่อยค่ะนะคะเซนมีนิสัยคร่าวๆยังไงบ้างคะ
ขี้อายขี้อายมากอย่างเงี้ยพี่ครั้งแรกผมไม่ไม่ค่อยสู้กล้อง
เดี๋ยวมีอะไรหลายๆอย่างครั้งแรกเดี๋ยวพี่สอน
จริงปะ
จริง <laughs> ฉันชอบแบบนี้แหละน่ารักดีอาเซนคะนอกจากความเขินความอายแล้วอยากรู้เลยค่ะว่าข้อดีของเรามีอะไรบ้างคะสามอย่าง
ถ้าข้อดีพูดยากพี่ข้อเสียบานเลย
<laughs> สักข้อหนึ่งก็ยังดีข้อดี
เอาใจเก่ง
อืม
ผมว่าผมเป็นคนดีอ่ะ
เซนรู้ไหมว่าพี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ
ดียังไงครับ
บอกให้หมดหรอเดี๋ยวคืนนี้ไม่บอกได้ป่ะโทรไปคุย
เนี่ยพี่ชอบทำผมเขินน่ะแล้วพี่ก็รู้ว่าผมเป็นอย่างเงี้ยพี่แกล้งผมเยอะ
เอ้ยดีแล้ว
จริงๆผมขี้เขินจริงผมเอาใจเก่งพี่
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบคะ
เอาใจได้หลายรอบครับแต่ถ้าเอาจริงๆผมได้รอบเดียว
ขอสเปคที่ชอบหน่อยสามอย่าง
ผมชอบผู้หญิงตาโตพี่ จริงๆพี่ต้องทำพี่โตอยู่แล้วนะ
<laughs> อยากไปนั่งจ้องตาทั้งชีวิตคิดยังไงอ่ะ
เนี่ยพี่อีกอะ พี่ห้ามแกล้งผม
เซนคะเวลาเจอคนเดินมาสาวๆเดินมาอย่างเงี้ยเซนชอบมองส่วนไหนมากที่สุดถ้าไม่ใช่ดวงตา
จริงๆผมมองหน้าถ้าหน้าแบบผมชอบอะไรเงี้ยเราก็โอเค อันนี้มองเฉยๆว่า
อืม
มองเฉยๆไม่ได้ไม่ได้จีบนะมองเฉยๆ
เนี่ยพอกันเลยแล้วบอกว่าฉันทำให้แกเขินแกก็ทำฉันเขินอ่ะ
แต่ผมเขินกว่าพี่แน่นอนอ่ะ
วันนี้มาดูคนจีบกันนะคะ
อันนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะ
เซนคะในชีวิตเซนมีแฟนแล้วกี่คนคะ
ต้องนับนานหน่อยพี่
อ่า
ถ้าประมาณนั้นอ่ะพี่
เคยเจอสาวๆหลอกบ้างไหม
ผมว่าเขาไม่ได้หลอกหรอกเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาอะ
ตอบดีอะเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนกลั่นกรองมาแล้วว่าจะตอบยังไงให้ดูน่ารัก เซนคะเวลาอยู่กับคนที่ชอบอาการเราเป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย
อันนี้พูดจริงๆนะเป็น
เซนแอบชอบพี่ออกอากาศเหรอเนี่ย เนี่ยพี่ไปดูดวงมาเขาบอกว่าพี่จะได้แฟนจากการทำ YouTube
นั่นผมแล้วล่ะทั้งนั้น
เวลาอยู่กับแฟนเรียกแฟนว่าอะไรคะน้องเซน
เรียกเธออะไรอย่างเงี้ยครับ
เธอ
แล้วก็ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เซนคะในร่างกายเซนคิดว่าตรงไหนคือเสน่ห์ที่สุด
ผมพูดได้จริงเหรอ ล้อเล่นเออผมว่าส่วนใหญ่คนจะพูดว่าทำจมูกมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไหนดูจมูกข้างๆดิ เมื่อกี้ตอนที่หันไปรู้ว่าว่าพี่แอบจุ๊บแก้มอะ
พี่ก็ชอบแกล้งผมอ่ะผมไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย ห้ามแกล้งห้ามแกล้ง
เวลาอยู่กับแฟนอ้อนแฟนไหมอยากรู้เลยผู้ชายน่ารักอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ผมจะไปกอดมากกว่ากอดจุงมือแบบหาอะไรหาอะไรให้ดูอะไรประมาณนั้นครับ
อ่ะอ่ะสมมติว่าพี่เป็นแฟนเซนเซนลองอ้อนพี่พี่ดีให้พี่แบบให้พี่อารมณ์ดีขึ้นมาได้เพราะตอนนี้พี่กำลังโกรธเซนอยู่อ่ะลองอ้อนดิ
นิดหน่อย คิดถึงนะ
คิดถึงแล้วไงอ่ะ
คิดถึงนะคิดถึงแล้วก็ ผมจุ๊บไม่เป็นด้วยนะ
งั้นพี่จุ๊บเอง
อ๋อ ห้ามแกล้งห้ามแกล้ง
เซนคะอยากรู้เลยทำไมขี้อายขนาดนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยปะ
ตอนเด็กๆผมอยู่แต่บ้านนะพี่เราเพิ่งไปเปิดเปิดโลกแล้วกันนะตอนปีหนึ่งก็คือเพราะว่าเหมือนเราอยู่แต่บ้านเราแบบหมายถึงว่าไปเรียนแล้วกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเลยเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอคนใหม่ๆเท่าไหร่
ลองให้คะแนนความเขินของเราหน่อยหนึ่งถึงสิบเราคิดว่าเราเขินระดับไหน
สิบแปดพี่ผมอะ
เดาเลยนะว่าเวลาจีบสาวเนี่ยชอบให้สาวๆจีบก่อนเพราะดูจากทรงแล้วไม่น่าจะจีบสาวๆก่อน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนเนี้ยแต่ผมก็ไม่ได้จีบเองอยู่ดีผมให้เพื่อนแบบยังไงก็ต้องมีคนนำทางผมไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เซนรู้ไหมว่าวันนี้ความจริงแล้วอ่ะพี่นัดเซนมาถ่ายคอนเทนต์อ่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายนะพี่ตั้งใจจะมาจีบ
ใช่ หลบแป๊บ <laughs> ห้ามแกล้งห้ามแกล้งผมทำหน้าไม่ถูกละ เหงื่อแตก
นี่อยู่กับแฟนเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
ไม่ค่อยครับ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ค่อยพูดด้วยมั้งแต่ว่าผมชอบเซอร์ไพรส์นะ
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะเซนเขินแล้วอยากให้เซนทำให้พี่อ้ำเขินหน่อยค่ะ
โอ้โหผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ
ลองดูลองดู
อันนี้ผมถามก่อนละกันปกติแฟนพี่เรียกพี่ว่าอะไรครับ
อ้ำเฉย
แล้วไม่ไม่เคยมีคนเรียกอื่นเลยครับพี่
ๆไม่อ่ะเพราะว่าไม่ได้มีแฟนนานแล้วว่าตอนนี้โสดมากเลยอ่ะ
จริงๆชื่อพี่กับชื่อผมก็คล้ายกันเลยนะ
ยังไงอะคะ
อ้ำเซนเซนอ้ำ
ตรงไหน
พี่ก็ลองมาอ้ำดูดิพี่ก็รู้ เขินเฉย
ฉันเขินหรือแกเขิน
เขินเอง
เซนคะเวลาอยู่กับแฟนชอบทำอะไรกันที่สุด
ผมชอบเล่นเกมพี่
แล้วชวนแฟนเล่นเกมเหรอ
ใช่
นี่เซนเห็นว่าเรียนทำอาหารมา
ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียนทำอาหารคะเราชอบหรือว่ามันพลิกผันไปยังไงเอ่ย
ตอนแรกเลยผมอยากเรียนสัตวแพทย์แต่ว่าผมเรียนไม่เก่งแล้วผมก็ชอบทำอาหารจากวิชาการงานป่ะพี่ที่ว่าเขาทำขนมเมียทำอะไรอ่ะนั่นแหละก็คือ
อืม
บางทีเห็นเพื่อนกินของเราอะไรเงี้ยไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะแต่แต่เห็นแล้วก็คืออยากอยากทำอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้ตกใจคำว่าอะไรรู้ป่ะตกใจคำว่าเพื่อนกินของเรา
คนละกิน
ในหัวคิดดีไม่ได้เลยอ่ะกระเทยรีวิวอ่ะ
คนละกิน
แล้วเราเรียนอาหารด้านไหนถนัดที่สุด
อาหารยุโรปครับเบอร์เกอร์พวกสเต็กอะไรทำนองนั้น
ให้ลองเปรียบตัวเองเป็นอาหารหนึ่งจานคิดว่าตัวเองเป็นอะไร
น่าจะเป็นสเต็กพี่
ทำไมอ่ะ
ถ้าสเต็กมันไม่อร่อยมันมาจากเนื้ออันดับแรก
อืม
แปลว่าแหล่งวัตถุดิบมันจะต้องดีที่สุดผมดียังไงหรือว่าไม่ดียังไงอ่ะมันอยู่ที่ว่าผมเริ่มต้นมายังไงมากกว่า
อื
หมายถึงว่าบ้านผมสอนมายังไงผมโตมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม เปรียบเทียบดีนะรู้สึกว่าเออโอเคเลยอ่ะ เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะและถ้าเปรียบพี่อ้ำเป็นอาหารหนึ่งจานคิดว่าเป็นอะไรดี
โห เป็นแซลมอนแล้วกันพี่
ทำไมทำไมถึงให้พี่เป็นแซลมอนอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ารสชาติก็เป็นได้หลายอย่างเลยพี่ถ้าพี่ไม่อาบน้ำมันก็เค็ม ถ้าพี่อาบน้ำมันก็เปรี้ยวเฮ้ยไม่ใช่ถ้าพี่อาบน้ำแล้วแล้วเราปรุงอะไรลงไปหรือยังไงลงไปมันก็จะเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกินเข้ากันผมว่านะ เขิน
วันนี้แกมีพิรุษนะเซนคำตอบแต่ละคำมันมีพิรุษมากเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะอุ๊ย
มันฟังแล้วมันสื่อถึงอะไรบางอย่างที่แบบไม่สามารถที่จะพูดออกกล้องได้อะแต่ว่าคิดว่าคนดูรู้อะ
งั้นผมขอถามกลับบ้างนะพี่พี่เคยเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงอะไรครับ
แมว
ผมว่าจะซื้อเต่ามาให้เลี้ยง
เลี้ยงเซนแทนได้ปะ
อันนี้ยินดีเลยครับตังค์ไม่ค่อยมีด้วย
เซนคะเป็นคนน่ารักขนาดนี้ถามเลยว่าเคยมีสาวประเภทสองหรือว่ากระเทยเนี่ยเข้ามาจีบเราบ้างไหมคะ
มีจริงจังไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่จะไปร้านเหล้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับจะคิดว่าผมเป็นมากกว่า
แบบเซนเนี่ยถ้าสมมติมองเผินๆนะมองดูแบบเดินมาอ้ำก็คิดว่าเป็นเหมือนกันเพราะว่าเราดูเขาแบบ นุ่มนิ่มหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ตุ้งติ้งด้วยพี่แบบมืออะไรเงี้ยเวลาพูด
จะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญแต่ว่าถ้าเป็นแฟนพี่ได้ก็พอ
อ่า
เซนคะในชีวิตนี้เคยมีเรื่องอะไรที่เกเรที่สุดไหม
ผู้ชายเนาะพี่ชกตีอะไรต่อยตีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรที่อยากลองไหมในช่วงชีวิตอายุยี่สิบหกเนี้ยที่ยังไม่เคยทำแล้วก็อยากลองอ่ะ
ความหมายคืออะไรพี่
เอ้าอะไรก็ได้อ่ะ
อยากลองไปต่างประเทศพี่เคยไปทำงานแล้วแต่ว่าไปไปเที่ยวอะไปเที่ยวแบบเที่ยวจริงๆอะ
เที่ยวจริงจัง
ใช่ครับ
อยากไปที่ไหนคะ
อยากไปญี่ปุ่นครับ
อยากไปที่เดียวกันเลยอ่ะ
จริงว่าไปด้วยกันปะ
ไปได้นะจะได้ลองอะไรใหม่ๆด้วย
ผมไม่ได้ลองแน่
อ่ะเซนคะอยากจีบเซนต้องชวนคุยเรื่องประมาณไหนคะถึงจะเข้าถึงเซนได้มากที่สุด
เรื่องเกมเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
พี่ก็ชอบคุยเรื่องอาหารนะพี่เป็นคนชอบกินอาหารชอบมากๆเลย
ชอบกินอะไรครับ
ชอบกินเซน
ผมไม่ใช่อาหาร
ก็เข้าปากได้ก็คืออาหารหมดแหละ
<laughs>
เซนคะแล้วถ้าสมมติว่าเซนมีแฟนแฟนทำอาหารไม่เป็นเลยอ่ะ
ได้ครับได้ส่วนใหญ่ผมทำนะผมชอบทำให้กินมากกว่า
อืม พี่เนี่ยคนหนึงทำอาหารไม่เป็นเลยรู้ป่ะทุกวันเนี้ยหุงข้าวหุงข้าวเป็นแล้วก็ทำกับข้าวเป็นแค่ไม่กี่อย่างที่เหลือคือทำไม่เป็นเลยถ้าทำเป็นก็คือกินไม่ได้
พี่ทอดไข่เป็นไหมครับ
เป็น
มีอยู่สองฟองอะพี่ หมายถึงว่าข้างล่างที่บ้านผมมีสองฟอง
ไปซื้อเพิ่มเลยนะเร็วๆเดี๋ยวไข่ขึ้นราคา เป็นคะถ้าอยากไปเจอเซนต้องเจอได้ที่ไหนคะ
ที่บ้านผมครับ
ไม่ค่อยได้ไปไหนเหรอ
ก็นัดเจอได้นะทั่วไปพี่
นัดอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ไม่เคยเลย
เขินอะเพราะคนที่เขินจริงกันอะ
ผมก็เขินผมเขินตาผมจะปีแล้วเนี่ย
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะบอกให้เซนลองจีบพี่อ้ำหน่อยได้ไหมคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำค่ะ
ชื่ออ้ำมีแฟนหรือยังครับ
ยังเลยค่ะทำไมหรอ
ไม่ทำไมครับชอบเฉยๆถามดู
จีบปะเนี่ย
แต่ผมก็จะเขินปิดไปเลยอย่างเงี้ย
<laughs> วันนี้จะคุยกันรู้เรื่อง
ปวดหัว
เซนคิดว่าเซนเป็นคนลำเอียงไหมอ่ะ
ถ้าลำเอียงจริงผมไม่ลำเอียงนะพี่แต่ถ้าไอ้นั่นอ่ะผมผมน่าจะเอียงซ้ายมั้ง พี่ถามผมเองอ่ะ
โอเคขอบคุณที่ตอบตรงๆ
พี่ไม่ชอบอะไรในตัวเองที่สุดพี่
มือและเท้า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆคือเป็นคนที่ทำงานหนักมากแล้วมือเท้ามันกร้าน
จริงเหรอแปลว่าพี่ทำงานมาหนักมากเลยนะ
โอ้โหเยอะอะหลายอย่างไม่มีคนดูแลเลยอะ
ที่ผมถามไม่ใช่หรอกผมจะได้ดูไง
จะดูแลว่างั้น เขินจริงนะน่ะ
จริงเหรอผมเคยเหมือนกันเนี่ยถามเองเลยนี่คือผมแตกหมดแล้ว
จริง ชอบให้แฟนอ้อนปะ
ชอบครับ
อ้อนแบบไหนอะ
มาอยู่แถวๆเนี้ยพี่แล้วก็แบบมาพูดมาอะไรหรือบางทีก็มาอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยครับ
เซน
เนี่ยพี่มองผมอย่างนี้อีกแล้วอะ
เล่นอยู่มึงดิกำลังจะเริ่มไม่กำลังจะเริ่มอ้อนเอาใหม่เซน
โอเค ครับ
หิวข้าวอ่ะ
แต่เขาทำให้กิน
สเต็กเนื้อเนาะแล้วก็เอาไข่สองฟองได้ไหม
มีสองฟองพอดีเลย
อืมแล้วถ้าเราอยากกินเซนตบท้ายเป็นของหวานด้วยได้ไหมอ่ะ
อันนั้นได้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่ใช่ของหวานดิ
มันคืออะไรอ่ะ
คือของเค็มคือของเค็ม
ไปล้าง
อะไรอย่างเงี้ย
ไปล้างเดี๋ยวนี้ เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะนะคะ อยากให้เซนทำเสียงเผ็ดให้ฟังหน่อยค่ะ
อะไรอย่างนี้ เขินเนาะเมื่อกี้
นิดนึง เคยมาเที่ยวชลบุรีไหม
เคยครับ
มาบ่อยไหมเอาจริง
เทศกาลครับกลับไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากมาบ่อยๆไหม
ไม่มีที่พักดิพี่
โอ้ยไม่มีปัญหาเราเรื่องนั้นน่ะ
ไม่มีตังค์ดิพี่
ไม่ต้องใช้ตังค์เลย
จริงเหรอ
ใช้แค่ตัวก็พอ
เดี๋ยวผม message ไปเลยพี่
<laughs> ทุกคนรอด้วยนะคะทุกคนรอด้วย กลัวอะไรที่สุดในชีวิต
กลัวหนูครับ
หนู
พอมันจิ๊ดจิ๊ดแล้วเราก็ขนลุกเลยอ่ะ
หนูสีดำๆใช่ไหม
หนูทุกหนูเลยพี่หนูแฮมสเตอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนู
เสียใจอะพี่ไม่ชอบหนูหรอพี่ไม่ชอบหนูหรอคะ อยากให้ทำหน้าตาน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหม
น่ารักกว่าพี่
อืม
เนี่ยแค่นี้น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเอาหน้าหล่อๆล่ะ
มีอยู่หน้าเดียวเลยพี่ผม
ก็รักแล้วนะเนี่ย
พี่ก็ไม่ต้องให้ผมทำแล้ว
ถ้าวันนี้เกิดติดโควิดจะทำอะไรอย่างแรก
กักตัวก่อนอันดับแรก
ถ้าเซนติดโควิดนะคะเดี๋ยวอ้ำจะ ไปดูแลเซนแล้วกันเซนจะได้ไม่เหงา
อ้าวแล้วพี่อ้ำไม่กลัวติดหรอ
ไม่เป็นไรค่ะติดก็ติดด้วยกัน
จริงเหรอ
อืม
พี่อ้ำฉีดวัคซีนยัง
ฉีดแล้วเซนก็ติดโรคไงส่วนพี่ก็ติดใจ
ผมว่าพี่ติดอย่างอื่นมั้ง
ติดอะไรหรอ เอ๊ะ
<laughs>
<laughs> คิดว่าตัวเองเจ้าชู้ไหมคะ
บางตอนแบบว่าใครเข้ามาเราก็คุยอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าถ้าผมมีแฟนนะผมไม่คุย
เซนคะเวลาอกหักดูแลตัวเองยังไง
หาอะไรทำครับว่ายน้ำทำข้าวตีกลอง
น่ารักเนาะเท่าที่คุยมาเขาแลดูเป็นแบบเหมือนผู้ชายลูกคุณหนูอะ
โอ้
ลูกคนเดียวไหมคะ
สี่คนครับเดี๋ยวผมไปเรียกมาให้ดูไหมพี่
ไม่ต้องหรอกพี่อยู่กับเซนคนเดียวพี่ก็สบายใจแล้ว <laughs> อุ้ยเซน เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะเซนถอดเสื้อได้ไหมคะ
ได้ครับ
จัดเลยค่ะ อืมเซนอันนี้เขียนว่าอะไรอะคะ
วันเดือนปีเกิดพ่อแม่ครับ
อืมและอีกฝั่งหนึ่งเหลือไว้ให้อะไรอ่ะ
อ้ำ
เออสิบสี่มีนาสักไว้เลยจริงเกิดวันที่อะไรเกิดวันที่อะไร
จริงเปล่า เกิดยี่สิบห้ามกราคมครับ
สักไว้เลยว่าสิบสี่มีนากับยี่สิบห้ามกรา
ไอพี่แม่ผมใส่เสื้อก่อนเหรอ
ไม่ไม่ <laughs> อันนี้โดนอะไรมาเซนอยากรู้
โอ้ ยกของครับยกของแล้วโดนขูด
แล้วเป็นแผลลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่แผลลึกครับมันถลอกแต่ว่าผมอยากติด
อืม ใส่เลยก็ได้ใส่เลยก็ได้
เขินอ่ะผมก็เขินกัน
ทำยังไงถึงจะหายเขินเนี่ยเซน
สงสัยต้องเจอบ่อยๆแล้วเลยพี่
ถูกต้องถูกต้อง เซนคะถ้าวันนี้เซนเป็นแฟนกับพี่หนึ่งวันเซนจะทำอะไรบ้างคะ
ตื่นเช้ามาผมผมจะทักหาก่อนนะตื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมจะชวนไปข้างนอกพี่อันนี้คือกรณีที่เราอยู่คนละที่เนาะ
อือหือ
ไปดูหนังไปกินข้าวไปอะไรมันก็ตกช่วงเย็นแล้วก็กลับห้อง
แล้วกลับห้องไปทำอะไรบ้างอ่ะ
เนี่ยผมสั่งไม่พูดอ่ะ
พูดเลยพี่อยากฟัง
แวะเซเว่นก่อน
ไม่ต้องแวะพี่เตรียมไว้แล้ว เตรียมของกินไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับห้องไปดูหนังกันไงที่ห้องมีเจลเปล่า
อ้าวใช้ทำไมอะพี่
เอ้าล้างมือไงเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
มีครับมีครับ
อืมอืมอืมดีแล้วดีแล้ว
แต่ถ้าใช้เจลนั้นโอ้โหแสบเลยอะพี่จริงๆ ถ้าพี่อ้ำไปเที่ยวกับผมหนึ่งวันพกของไปได้สามอย่างพี่จะพกอะไรไปบ้างครับ พี่ทำไมอ่ะ
แวะ แวะเซเว่นก่อนเลย
<laughs>
<laughs> มือถืออย่างแรกกล้องถ่ายรูปแล้วก็ทิชชู่เปียก
ทำไมอะครับ
เอ้าพี่เป็นคนเหงื่อออกเยอะพี่ต้องซับซับร่างกายตลอด
อ๋อ เจลพี่ไม่เอาไปเหรอครับ
เซนมีไม่ใช่หรอ
เจลล้างมือเจลล้างมือ
เซนต้องมีอยู่แล้ว ปกติออกกำลังกายเล่นส่วนไหนที่สุดที่เราเน้นตรงเนี้ย
หน้าอกครับแล้วก็ท้องแขนนิดหน่อย
แสดงว่าก็ต้องเป็นคนที่ชอบถอดเสื้อถ่ายรูปแน่ๆเลยอะ
ยังไม่เคยเลยพี่
จริงเหรอ
ผมผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้หุ่นดีเท่าไหร่
เซนคะมีดาราเราชอบไหม
ผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้นะพี่
อ่า
ชื่อพี่มุกอะที่ร้องเพลงเป็ดโง่อะพี่
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
ได้ละได้ละ
แล้วเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม
เคยครับเคย
รู้ไหมว่าเป็นเป็นเรื่องที่พี่ชอบมากเลยนะมันน่ารัก
ใช่ใช่ใช่
นอกจากทำอาหารแล้วมีความสามารถพิเศษอย่างอื่นอีกไหมคะ
ตีกลองครับ
เป็นคะถ้ามีแฟนแล้วแฟนแต่งตัวโป๊ว่าปะ
นิดหน่อยพี่ห่วงอะ
จริงเหรอแล้วถ้าใส่เดี่ยวได้ไหมอ่ะ
แต่เดียวพอได้โป๊ะโป๊ะ
หลุดอุ้ยใส่หลุดอะเซน
โป๊ะผมคือนี่พี่แบบเห็นอะไรอย่างนี้
เห็นหน้าอก
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้โป๊ไหมอ่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ค่อยโป๊ะ
น่ารักไหม
น่ารักครับ พี่แกล้งผมอะ
นี่เซนเดี๋ยวจบคลิปนี้เราต้องเป็นแฟนกันจริงๆแล้วนะรู้ป่ะจะได้หายเขิน
พูดเองนะ
<laughs>
ตอนนี้ไม่ติดเลยนะ พี่ชอบอะไรในตัวผมครับ
จะตอบว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเขามาแบบรวมๆแพ็กเกจเลยคือพี่ชอบที่เซนเป็นเซนนะคะ เนี่ยความยิ้มความสุภาพน่ารักมันดูแบบเราดูแล้วเราก็เขินเรามีความสุขไปกับเขาด้วยเวลาเขาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสน่ห์ที่แบบไม่ได้มีทุกคนนะคะแล้วเซนมีคือมันครบมากเลยมันน่ารักอ่ะ
ชมครับ
อยากเป็นแฟนด้วยเลยอ่ะ
นี่พี่พูดกันในผมเขินละ
เซนคะถ้าวันนี้สาวๆดูอยู่รู้สึกว่าอยากจีบเซนจะผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ไปยากไหมคะ
ก็คงนิดนึงอะพี่เหมือนเขาลำบากมาเขาจะได้รู้ว่าคนที่จะมาอยู่กับลูกเขาเนี่ยลูกเราพาเขาลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนที่จริงจังเป็นครอบครัวที่จริงจังเลย
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่ครับเรื่องเรื่องนี้จริงจังเลยพี่
เซนคะ เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะถามว่าเซนคิดยังไงกับเพศที่สามรอบตัวเซนในปัจจุบันนี้คะ
คือเพื่อนผมอะเป็นค่อนข้างเยอะแล้วผมรู้สึกว่ามันมันเฮฮาพี่นึกออกปะเขากล้าแสดงออกทำให้แบบเราตลกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่ประมาณนั้นครับถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้ตอนอายุพี่สิบห้าพี่อยากบอกตัวเองว่าอะไรครับ
อืม อยากบอกตัวเองให้ ใช้ชีวิตให้คุ้มกว่านี้ยังใช้บางอย่างในชีวิตน่ะ ช่วงนั้นน่ะไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะมัวแต่ตั้งใจเรียนเกินไปก็เลยแบบพลาดประสบการณ์บางอย่างในชีวิตไป
ตั้งใจเรียนก็ดีแล้วนะพี่
แรดด้วยเรียนด้วยมันต้องคู่กันแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเราไม่ค่อยแรดแล้วเราก็เรียนเยอะเกินไป
อ๋อ โอเค
<laughs> มันมันจะได้แบบว่า balance กันในชีวิตไง
มาก ที่รู้จักมาผมว่าพี่เก่งมาก
ยังไงคะ
เราคุยด้วยคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าพี่เป็นคนเก่ง คนหนึ่งเลย
จีบปะเนี่ย
ผมชอบคุยกับผู้ใหญ่
โอ้ยแรงมาก เรามาแข่งจ้องตากันดีกว่าเซนใครยิ้มก่อนแพ้หนึ่งสองสาม
ไม่ไหว แพ้ แพ้
เซนคะเซนชอบกินอาหารอะไรที่สุดคะ
ชอบกินเบอร์เกอร์ครับ
ตอนกินเบอร์เกอร์ครั้งแรกอายุเท่าไหร่หรอ
ยี่สิบ
กินกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนรู้จัก
กับแฟนครับ
แล้วแฟนเนี่ยเขากินหมูข้างในของเราไหม
ครั้งแรกอะพี่เขากินหมดอะ
แล้วเขาบอกไหมว่ามื้อนั้นอร่อยมาก จะถามแรงกว่านี้ก็เกรงใจเพราะว่าแบบนางน่ารักตะมุตะมิเหลือเกิน
พี่อยากทำอะไรให้ผมกินครับ
มาม่าค่ะ
เออทำไมอ่ะ
ก็ทำกับข้าวไม่เป็นน่ะแล้วก็อย่างอื่นก็คงเป็นพวกหมูทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าทำได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้กินเองพี่
น่ารักอ่ะเนี่ยเป็นที่เขินแล้วเนี่ย
ผมหนักเลย
อนาคตอยากทำอะไรที่สุดคะเซน
เปิดร้านอาหารครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่บ้านครับ
จะเปิดเป็นแนวไหนคะ
อาหารยุโรปครับผสมคาเฟ่ครับพี่
เราทำอะไรเก่งสุดที่เราเก่งเลยอาหารมื้อแบบจานนั้นอะอะไร
เบอร์เกอร์พี่ อ้าวทำไมอ่ะ
มันยังหลุดจากเบอร์เกอร์เมื่อกี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อน ก็คือทำเบอร์เกอร์เก่ง
อาจจะไม่ถึงเก่งหรอกพี่แต่ทำได้
เดี๋ยวก่อนนะเบอร์เกอร์สำหรับพี่มันง่ายมากนะคือคือขนมปังบนล่างแล้วก็ใส่ผักใส่หมูใส่มะเขือเทศแค่นี้มันง่ายมากนะมันถึงต้องแบบต้องเก่งเลยเหรอ
อบเองทำเองอ่ะพี่เบอร์เกอร์เราก็ปั้นเองแล้วรสชาติของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเพราะงั้นเบอร์เกอร์ตรงเนี้ยก็เป็นรสชาติของผม
ถ้าพี่เป็นแฟนเซนเซนคิดว่าอยากทำอะไรให้พี่กินดี
เบอร์เกอร์อีกแล้วไม่เอา
เซนน่ะพี่ก็กินนะจริงๆเซนนี่พี่กินอะไรพี่ก็กินหมดแหละพี่ชอบ
จริงเหรอ ผมไม่ไหว
เซนคะให้คะแนนตัวเองเนี่ยค่ะวันนี้คิดว่าหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
ให้แปดครับ
อีกสองคะแนนหายไปไหนอ่ะ
ผมว่าผมขี้เขินเกินไปอ่ะเดี๋ยวรอครั้งหน้ากันพี่
ครั้งหน้านี่คือเจอตัวนะเดี๋ยวไปให้เซนทำกับข้าวกินที่บ้าน
ได้เลยครับ
นี่ให้กำลังใจคนทางบ้านหน่อยค่ะที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตโควิดอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เนาะเรา ทำไม
อ่า
คิดไม่ออกเลยพี่
อ่าอ่า
อันนี้ผมเขินจนแบบตามผมลุกขึ้นแล้ว
เอาอย่าเพิ่งเขินเอาพูดมาพูดมาพูดมา
ครับก็ <laughs> ล้างมือครับอย่าออกไปข้างนอกเยอะตอนนี้ใส่แมสใส่อะไรด้วยครับอ้าวแล้วพี่อ้ำปิดหน้าทำไมอ่ะ
ก็ปอนบอกว่าปอนเขินอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
เอ้ย <laughs> เซนบอกว่าเซนเขิน
โอ้โ
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กับผู้ชายขี้อายน้องเซนนะคะเขาเขินมาอ้ำก็เขินด้วยอ่ะเขินแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยอ่ะเซนคะวันนี้เจอกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากครับแต่ว่าอายอายยังไงก็ยังอายอยู่แต่สนุกมากพี่
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่รู้จะถ่ายคอนเทนต์ได้หรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนที่ขี้อายขี้เขินมากอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเกรงๆ
เนี่ยตอนนี้ก็ยังอายอยู่พี่ดูหน้าผมดิ อายมาก
ก็สำหรับเซนนะคะ วันนี้ได้คุยแล้วรู้สึกว่าเกินคาดเกินเบอร์มาก ตอนแรกเนี่ยที่เซนบอกว่าเนี่ยผมกลัวว่าผมจะเขินแล้วพูดไม่ได้พูดไม่ออก นี่ก็แอบกังวลนะว่าแบบเฮ้ย แล้วคอนเทนต์จะเป็นยังไงจะออกมารูปแบบไหน แต่พอได้คุยแล้วโอ้โห แบบนี้คือได้เลยเซนทำให้พี่รู้สึกว่ามีความสุขกับการคุยแล้วเชื่อว่าคนดูเนี่ยก็ต้องมีความสุขที่ได้เห็นเราคุยกันอะไรแบบนี้มันดูน่ารักมันมีเสน่ห์มากเลยนะ
ครับ ขอบคุณมากพี่
โอเคนะคะ ใครที่ชื่นชอบเซนนะคะ ก็อย่าลืมค่ะไปติดตาม ไอ จี เขาได้นะคะ ไปติดตามได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีร้านอาหารของตัวเอง อืม
หลังโควิดเลยพี่
ใช่จะได้แวะไปกินนะคะ ไปกินพ่อค้าได้ไหม
ครับ ให้คนเดียวนะ
เอ้ย และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวค่ะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
ครับ
What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?
โอ้ ย
เขินอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ
ครั้งแรกเลยพี่เนี่ยเหงื่อจะหมดตัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีหมดตัวมากกว่านี้อีกนะ
อันนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วนะพี่
อันนี้ไม่ถ่ายแล้วจบแล้ว
พี่ผมเปิดโลกได้ไหมอันนี้ผมร้อนจริง
แกเขินแกก็เลยร้อน เขินกล้องหรือเขินพี่เอาดี
เขินหมดทุกอย่างเลยพี่
เป็นไงเริ่มเริ่มหายตื่นเต้นยังเซน
ถ้าพี่ทำคลิปผมว่าพี่ได้จะสังเกตนะเก้าอี้ผมจะอยู่เงี้ย
พี่ชอบวันนี้มากเลยรู้ป่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันธรรมชาติอ่ะแล้วคนดูก็จะชอบ
เนี่ยแค่ผมยิ้มไปเรื่อยๆทั้งคลิปเนี่ยพี่ตาผมจะบอดอยู่แล้ว
อืม ฉันว่าเทปนี้จะเป็นเทปที่คนดูดูไปเขินไปเพราะเขาจะเขินแกนั่นแหละ
ผมเขินจริงอ่ะพี่เป็นคนขับไม่มีเสียงเหรอ
ก็ไม่ได้ขำมีเสียงเข้าใจป่ะ
ปกติมีเสียงไหม
ก็มีเสียงบ้างบางทีอ่ะ
ไม่ใช่เสียงหัวเราะอะพี่
ต้องมาฟังต้องมาฟัง
โอเคครับ
ไม่เป็นนะก่อน ใส่เหมือนเดิมก่อนใส่เหมือนเดิมก่อนใส่เหมือนเดิมก่อน
ผมต้องตั้งแนวนี้เนาะ
ใช่เร็วๆหิวข้าว อ่ะอีกนิดนึง
อ่ะ
พอโอเค
อ้าวแล้วพี่อ้ำปิดหน้าทำไมอ่ะ
ก็ปอนบอกว่าปอนเขินอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
เอ้ย <laughs> เซนบอกว่าเซนเขินอ่ะเฮ้ยเลือกชื่อผิดอ่ะโดนหักไปหนึ่งคะแนนเลยดูดิ แอบไปดูคลิปไหนมาแล้วบ้างของกระเทยรีวิว
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์เป็นรุ่นพี่ที่มอก็เลยได้ดูแก
อ่า
พี่ว่าผมดีไหมอะ
ได้นะพี่ว่าโอเคเลยเมื่อกี้พี่ดูแล้วโอเคมากเลย อ่ะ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแกล้งเดี๋ยวมีเวลาแกล้งอีกเยอะ จะพูดอะไรว่าลืม
ใช่ <laughs>
<laughs> ลืมเลย
Oye, loca, ven pa' acá. Oye, loca, ven pa' acá.